โห น่ารักมากนะครับ แฟนคลับน่ารักงี้เนี่ย แฟนคลับว่าผมน่ารักไหมครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยเลยนะนะให้ชมตัวเองนะแต่ว่าผมว่าเนี่ยผมยืนอยู่คนเดียวอาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่นะครับ ขอเชิญพี่ชายของผมขึ้นมาบนเวทีเลยดีกว่าครับกับพี่ฮั่นครับ
น่ารักหรือยังครับผม
เออ นะครับก็อยู่กันสองคนแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอสวัสดีชาวเชียงใหม่อีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจัดความพิเศษมาอย่างเต็มที่
ใช่ครับผม
นะครับให้กับซีดเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวผมมาเยี่ยมเชียงใหม่ด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็
ก็ต้องบอกว่าดูจากการจัดเต็มนี่ พอใจไหมจ๊ะ
ชอบหรือเปล่า
ก็ถ้าชอบเนี่ย ยังเหลืออีกหนึ่งโชว์ ที่เราจะเตรียมมา
อ่า
อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกัน
อ่า
เวลาขออะไรต้องมีส่วนร่วมตลอดโอเคไหมครับ โอเคนะ พร้อมไหม ไหนขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว แค่นั้นไม่พอ ขอมือคนโสดหน่อยเร็ว พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงนี้กันเลย
Yeah ได้โปรดเธอ อ้าวเธอคนไหนโสด yeah ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอย yeah ได้โปรดมารักฉันที อ้าวทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและใจให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง yeah
ไม่รู้ว่าฟ้านั้นคิดอะไรไม่ส่งใครมาให้ที เฝ้าและรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคน หรือว่ามันเป็นที่โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนเราต้องว่างคนเดียวต้องเหงาต้องเปลี่ยวอย่างนี้หรือยังไง
จากคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอจากคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมา หน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีจากคนไหนโสดมาได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก พร้อมไหมเชียงใหม่
ขอมือทุกคนยกขึ้นมา
เอ้า one two three เอ้า Yeah.
ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง รักใครมาแล้วตั้งหลายครั้ง ผิดหวังมากี่หน เมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้
สุดท้ายก็โดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหน จะได้ใจจากใครสักทีแค่อยากเป็นคนที่ถูก
ว่ายังไง รัก
แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ก็ได้ไหม
อยากเป็นคนที่เธอรัก
อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ ช่วยสบตาฉันและช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้ เพียงที่ฉันรักเธอ รักเธอ รักเธอ Love you Love you ช่วยบอกกับฉันได้ไหม มา มาเสียงมา มา
เหนื่อยแล้วเหรอ เวลาที่ผ่านมาแค่เปิดตาก็ปิดใจก็เลยไม่รู้ เจอใคร
ที่เจอเธอที่เจอใครที่เขาเป็นห่วงก็ลองดู ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ที่อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เพียงใจที่บอกบ้างมาบังกันไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม
เพลงนี้ขอบอกว่าวันนี้ไม่ยอมแน่ๆ อยากได้กี่ครั้งชาวเชียงใหม่ เอ้าเฮ้ ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอจะพบกับใครที่เขารอเธอแต่วันนี้ฉันคงไม่รอละ
เพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้ว
ฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่แต่ยังไม่รู้อยากจะถามเธอมา บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้อ่ะ อยากได้กี่ครั้งฉันฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งที่ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม Yeah, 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 yeah. Ah, ah, ah.
และนี่ก็คือแกงส้มฮั่นเดอะสตา
ขอบคุณครับ
ร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดจริงหล่อหรือเปล่าครับ ใครเป็นแฟนแกงส้มฮั่นขอเสียงหน่อยเร็ว เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยขนเอา โรงไฟฟ้าแม่เมาะมาอยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะ เพราะว่าไฟพลังงานทุกอย่างรวมกันหมดเลย
ครับระวังไฟช็อตนะฮะ
นะ นะครับผมอ่ะถามความรู้สึกดีกว่าเหนื่อยอยู่เปล่าเหนื่อยอยู่เปล่า
นะครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้นะได้นะ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยแค่นี้เองโห
นี่นะสุดยอดจริงอ่ะวันนี้มาเชียงใหม่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นอยากจะถามก่อนเลยนะครับ
ครับ
ผมก็มีโอกาสได้มาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ายังคิดถึงผมอยู่ไหม เพราะตะกี้เห็นแกงส้มเขาถามเขาบอกเขามาครั้งแรกไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดถึงเขาหรือเปล่า ฝากเราสองคนไว้ในใจด้วยนะครับผมว่า
สุดยอด
อ่ะแกงส้มครับ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรกของผมด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่า ชาวเชียงใหม่น่าฮักมากครับผม
นี่ นะครับ
ครับ
สาวเชียงใหม่แล้วครับน่ารักไหมครับแกงส้มครับ
สาวเชียงใหม่เลยครับเอ่อคงต้องขอดูใกล้ๆทีละคนนะครับถึงจะรู้ว่าน่ารักหรือไม่น่ารักนะครับ
โอ้โห
เออ ถ้าฮั่นถ้าแกงส้มเนี่ยเขาอยากดูใกล้ๆแล้วฮั่นจะทำอะไรฮะ
เออเอาเป็นสัมผัสแล้วกันนะครับ
คงไม่ต้องอะไรมากคำตอบอยู่ที่สองคนอยู่แล้วนะครับวันนี้เราไม่มีอะไรเราให้กุญแจห้องพักของทั้งสองคนแล้วกันนะครับวันนี้
ครับ ครับ เอาไปแย่งกัน
ไปตกลงกันเองไปตกลงกันเองนะครับเอาพูดถึงพูดถึงเพลงดีกว่าตอนนี้มีซิงเกิลไหนให้เราได้ติดตามกันบ้างนี่อย่างฮั่นนี่มีผล
เออนะ
ครับผม
งานล่าสุดเป็นอัลบั้มเลย
ใช่ครับผลงานล่าสุดก็เป็นอัลบั้มคู่กับน้องแกรนครับผม Live to Dance ก็ตอนนี้เพลงปล่อยไปแล้วก็คือเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะส่วน
ฮะ ครับ
เอ็ม วี เนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูแน่นอนครับยังไงฝากอัลบั้มนี้ด้วยดาวน์โหลดได้แล้วดอกจันหนึ่ง สอง สาม สอง แปด เก้า เก้าครับผม
นะครับมาที่แกงส้มบ้างครับตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ยกระแสตอบรับ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับเพลงเต็มใจแล้วก็กระแสตอบรับต้องบอกว่าดีมากๆนะครับดีไหมครับกระแสตอบรับดีไหมครับ อ่าก็ต้องขอฝากเพลงนี้แล้วก็เพลงต่อๆไปนะครับเพราะว่าตัวอัลบั้มเดี่ยวของผมเนี่ยก็คาดว่าช่วงปลายมกราคมนี้ก็จะได้ได้ฟังกันนะครับก็ดาวน์โหลดเพลงได้แล้วนะครับที่ดอกจันหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สี่แล้วกดโทรออกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อ เอ็ม วี นะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูได้แล้วนะครับทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกต์แชนแนล นะครับผมแล้วก็ขอฝากกับ The Star เก้า ด้วยแล้วกันนะครับก็ ชาวเชียงใหม่ที่อยากจะเขาเรียกว่าทำตามฝันนะครับก็มาออดิชั่นกันได้นะครับกับ
ครับ
The Star เก้า เพราะว่าเราจะมาออดิชั่นกันที่นี่เลยนะครับวันที่ แปด ธันวาคมเดี๋ยวเรามาเจอกันครับเดี๋ยวผมจะมาเจอกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งวันที่ แปด นะครับผม
นี่ใครมีความสามารถนะฮะอย่าอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับ
ครับ มาเลยเจอกัน
ออกมาได้เลย
ครับนะครับ
ครับผมนะฮะอ้าวตอนนี้เดี๋ยวเราให้สองหนุ่มฝากอะไรกับแฟนๆดีกว่าครับผม
ครับก็ตัวผมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนผมแล้วก็ The Star ทุกๆคนมาโดยตลอดนะครับก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเรานานๆนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อทุกๆคนครับผม
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณเหมือนกันครับสำหรับการต้อนรับที่ดีในทุกครั้งที่มาเชียงใหม่นะครับผมก็ยังไงอยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ย The Star จะสร้างผลงานดีๆเพื่อเป็นการตอบแทนให้พวกคุณทุกคนแล้วกันนะครับก็มีหนึ่งคำที่อยากจะบอกครับผม แกงส้มมีเพลงเต็มใจแต่ผมอยากบอกทุกคนอย่าเพิ่งใจเต็มเพราะว่าผมอยากไปอยู่ในนั้นเหมือนกัน
โอ้โห และนี่ก็คือแกงส้มฮั่นเดอะสตาร์ครับผม
เย้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมคัรับ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณครับ
เอาละฮะ วันนี้
มันกันไปเลยทีเดียว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแกงส้มฮั่นด้วยนะฮะขอบคุณวง Blackhead นะฮะ Room สามสิบเก้า แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ขอบคุณหนุ่มเป้อารักษ์ด้วย
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้เอ่อเรียนเชิญซีเซนของเรามาร่วมจอยกันด้วยดีกว่านะครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมขอเชิญดีเจซีเซเว่นด้วยนะครับ เอาละ